5 4 3 2เอาวันนี้มายินดีกับลีเดียเปิดหนังสือ
ค่ะ วันนี้ก็เปิดตัวหนังสือลิเดียนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นเพื่อนสนิทลิเดีย เพราะเราเจอกันในงานแต่งลิเดีย <laughs> นะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีใจแทน เพราะว่าเห็นเดียตั้งแต่เป็นแบบ Queen อะไรนะ R&B Queen of R&B
อืมอืม
ตั้งแต่เด็กจนถึงแบบตอนนี้ค่ะ ลูกหนึ่งแล้ว <laughs> ก็ยัง fit and firm อยู่เลย
ถือว่าเขาเป็นไอดอลทางด้านออกกำลังกายของเรา
ดาว่าเขาเป็นไอดอลของ the young generation ของคนที่เป็น แม่แม่ทั้งหลายอะค่ะว่า คุณแม่ปี 2016 ไม่ต้องแบบอยู่บ้าน ระวังตัว คือแบบลิเดียอุ้มท้องอยู่ก็แบบ body weight ปุ๊บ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  เก่งมาก
จริงเราเห็นเขาถ่ายคลิปมาตกใจไหมว่าอ๋อขนาดนั้นเลยเหรอเป็นคนเป็นแม่
ก็บางคนก็บอกว่าพี่เดียระวังนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อ่านตามคอมเมนต์ก็ตลกดีค่ะ ทุกคนเป็นห่วงแบบคุณแม่คุณแม่ไหวเหรออะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นการพัฒนาวงการคุณแม่มือใหม่
ใช่แต่ว่าอันนี้คือคุณแม่ 2016 ของตัวจริง ใช่
ถือว่าเราเป็นการเตรียมความพร้อมเหรอคะเนี่ย
พร้อมเลยเหรอคะ
วางแผนอะไรกันหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นการวางแผนได้ในอนาคต
อ๋อ อนาคตยังไม่รู้เลยค่ะ ก็ต้องให้เวลา เขาก่อน <laughs> อ่ะ
อัปเดตบ้างความรักเป็นกับความรัก
ความรักเป็นยังไงคะ ความรักดีไหม
ความรักความรักครับ
ดีไหม <laughs> ก็
<laughs>
<laughs> Show them that you've been practicing.
Yeah,
What are you gonna say for Lydia? เขา practice some Thai นะคะ
so มี <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยมีความสุข กับเลเดีย กับครอบครัวเลเดีย อ่ะครอบครัวเลเดียเหมือน ครอบครัวอเล็ก เพื่อนสนิทครับ so มีความสุขมาก
และความรักกับดาล่ะคะ
ๆใช่ใช่
ความรักเป็นยังไง
ความรัก ความรัก
ดีหรือไม่ดี
ดีดีครับดี <laughs> ทุกอย่างทุกอย่างทุกทุกวัน
ดี
ดีครับดี
มีการสอนมาแล้ว
<laughs> ดีมาก
จริงเป็นไงความรัก
ค่ะ ดีค่ะ พวกเราก็อเล็กซ์ก็ทำเพลงอเล็กซ์เขียนเพลง
อืม
ก็เป็นคือเราก็เป็น musician ทั้งคู่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราช่วยเหลือกันในเรื่อง music เยอะมาก แล้วก็ตัวอเล็กซ์เองก็กำลังจะออกแบบซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวดาเองก็มันเหมือนแบบ เราค่อยๆโตไปพร้อมกัน
พูดถึงไงคือเขาทำ
เขาเป็น songwriter แล้วก็เป็นนักร้องด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ยังเป็นแบบ ค่ายเล็กๆ music คามา คามาสตูดิโอเป็นห้องอัดที่เราไปใช้อัดเสียงบ่อยๆ จนเขาตอนนี้ทำ music label แล้วค่ะ มีค่ายเพลง แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนแบบเราก็พยายามจะหา เขาเรียกว่า ส่งเพลงไปทั่วโลก แล้วก็อาจจะได้อยู่กับค่ายใดค่ายหนึ่งในโลกนี้ในประเทศบางประเทศอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเราทำค่ายเพลงร่วมกันหรือยังไง
ไม่ค่ะ เราเป็นอเล็กซ์เป็นศิลปินของคาม่า label นะคะ แล้วก็ดาก็เหมือนแบบช่วยงานคาม่าด้วย ตัวเขาเองก็ทำงานของเขา เขาจะออกเป็นแบบ international ไงคะ ส่วนดาก็ยังทำเพลงไทยอยู่ แต่ก็วางแผนไว้ว่าอยากออก international เหมือนกัน ลองดู เขาเขียนเพลงให้ดาด้วย You wrote the song for me
ใช่ใช่
เขียนเพลง
แล้วสัญญาแกรมมี่อะคะ
ยังอยู่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วก็เหมือนไปพร้อมกัน ก็คือแบบว่าไทย ไทย marketing มาแบบเราอยู่เมืองไทยเราต้องมีเพลงไทยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อความสนุกก็อาจจะลองทำเล่น ๆ ดู
คือมันจะมีผลกระทบกับสัญญาเราไหม
ดาว่าไม่มีอะค่ะ เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันก็open มากขึ้นแล้วค่ะ ใช่ถ้าแกรมมี่เรามีทีวีแกรมมี่เรามี channel มากขึ้น มีช่องทางให้ได้แฟนเพลงได้ดูแตกต่างมากขึ้น
ได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมว่าถ้าเกิดของเพลงโกอินเตอร์จะทำกับค่ายนี้นะอะไร
อืมจริงๆแล้วเรื่องสัญญานั้นนะดาว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เราบอกว่าเราทำ international แล้วมันเหมือนเป็น freelance ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาคุยเรื่องเอกสารสัญญากันว่าจะเซ็นแบบไหนอะไรยังไงใช่
จริงเราควรจะมีปัญหาเรื่องสัญญาไหม
ดาว่าไม่มีค่ะเพราะจริงๆแล้วแกรมมี่ก็ดาว่าปี2ปีนี้พวกเราก็open ลองของใหม่ๆเยอะขึ้นด้วยค่ะดาว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีกับค่ายเพลงหลายๆค่าย
สัญญาเหลือเยอะไหมคะ
ของดาน่าจะเหลือประมาณ1ปีค่ะ แต่ว่าก็อยู่ที่เราจะออกอะไรกันต่อ ใช่ แต่ว่าก็ไม่ซีเรียสแล้ว เพราะว่าตอนนี้เป็นเหมือนแบบ ดาก็หาอย่างแบบอย่างคาม่าเนี่ยเราก็หานักเขียนเพลงใหม่ นักร้องใหม่ๆ อย่างดาเองก็มีนักร้องที่แบบตอนนี้ดาทำ The Voice อยู่อะไรเงี้ยดาก็แบบ plan อยากเขียนเพลงให้น้อง The Voice ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงแล้วว่าการทำเพลงของเรามันถึงจุดอิ่มตัวหรือยังกับเพลงสไตล์เราๆเดิมๆ
จริงๆดาว่า 13 ปีดาอิ่มตัวนะคะ แต่ว่าการที่ดูแลแฟนเพลงไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นความสุขของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนไออยากจะออก international ก็คือเป็นความสุขของเล็กๆของเรา เพราะฉะนั้นแล้วมันก็balance กันค่ะ
อยากจะเปลี่ยนแนวไปยังไงดีกับเรา13ปีที่ผ่านมา
ก็นั่นแหละคงจะเป็นแบบ strong independent เหมือนเดิม มันๆแต่ว่าก็ต้องลองเปลี่ยนแนวดูแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรผิด
เราต้องคุยกันมากขึ้นไหมเรื่องของสัญญาถ้าเกิดจะต่อไปต้องมีอะไรที่มันโตขึ้นหรือเปลี่ยนไปกว่าเดิม
ดาว่าเรื่องสัญญาก็น่าจะต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้มันก็มีเรื่องเขาเรียกว่า copyright เกิดขึ้น มีเรื่องลิขสิทธิ์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการจะทำอะไรวางแผนก็ต้องคุยกันตั้งแต่ต้น
ทางค่ายมีการเรียกคุยหรือยังคะเหลือแค่ปีเดียว
ยังไม่มีค่ะ แต่ว่า รู้สึกว่าก็จะชิลๆแบบว่าดาก็คือทำงานไปเรื่อยๆจริงๆแล้วเราก็เรียกว่าสัญญาใจกันมีมาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะลองเป็นอิสระแล้วลองไปหันไปโกอินเตอร์อย่างนี้ดู
อิสระก็สนุกดี แต่ว่าจริง ๆ แล้วดาบอกว่าถ้าเกิดว่าดายังอยากร้องเพลงให้แฟนๆเพลงไทยฟังอยู่ดาก็ยังทำงานเพลงไทยอยู่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเปอร์เซ็นต์อิสระอาจจะสูงกว่า
เปอร์เซ็นต์อิสระก็มีเพราะว่าดาว่าหมายถึงว่าเราทำอะไรได้มากขึ้นแค่นั้นเอง แค่มันมีแค่เรื่องสัญญาเป็น paper กับไม่มี paper แค่นั้นเองค่ะ
อ่ะผลงานล่ะคะเร็วๆนี้จะมีอะไรให้
ค่ะ ก็ยังน่าจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่กลางปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็ติดตามชมแบบ The Voice ไปก่อน แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้อัปเดต
แล้วเพลงอินเตอร์ล่ะคะที่ แฟน
อเล็กซ์เลยค่ะ
เป็นคนแต่งให้
อเล็กซ์เลยค่ะ
เราเองเมื่อไหร่
<laughs> How many songs that we wrote together?
Oh my gosh, 10 15 songs 10 15เพลงที่แล้วครับ
เขียนเรื่อยๆค่ะ
But yeah เขียนทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์
ช้าๆชิวๆ <laughs>
มีเพลงรักให้เราไหมครับเขามีเพลงรักให้เราไหม
Have you ever made love song yet?
Of course. Of course.
<laughs> มีบ้าง
<laughs>
ก็
Maybe we'll play for you guys sometime, but not yet, not yet. <laughs>
แต่ว่าต้องหาเพื่อนมาให้พี่เขาก่อนนะคะ เพื่อนมีเพื่อนไหม มีเพื่อน
ใช่ใช่
เพื่อนมี
ใช่มีมีมี
ฟรีไหมโอเค
มีมีฟรีมีฟรี
เออ มีฟรี
<laughs>
อ้าว
จริงๆคบมากี่ปีนะคบมากี่ปี
1 ปีครึ่งเนาะ
อืม
เป็นไงบ้างความรักปีกว่าที่ผ่านมา
คือเรารู้จักกันตั้งแต่งานแต่งลีเดียก็งานแต่งลีเดียก็ almost 2 years
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆ เราคุยกันจริงจังแค่ปีครึ่งแล้วกันค่ะ ดีค่ะ ก็พอมันความสนิทใจมันเกิดขึ้นจาก พอเรามีกลุ่มเพื่อนที่มันเป็นกลุ่มเดียวกัน ทุกอย่างมันก็เลยเป็นความไว้ใจเกิดขึ้น
อาหารเรื่องนี้บ้างเห็นบอกว่าเราเองก็เรื่องในหลวง
ก็เราก็รู้จักในหลวงเพราะว่าอเล็กซ์ชอบเพลงที่ในหลวงเขียน The King Song
Ah, yes.
that we like the one that
<laughs>
ก็คือที่
สุดยอดสุดยอด <laughs>
ใช่แล้วก็แบบเหมือนเขาก็ดีเหมือนแบบเขาก็แปลกใจว่าโห อันนี้เพลงในหลวงเหรอ อันนี้ในหลวงเขียนเหรอ ฉันได้ยินทุกที่เลยที่ฉันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบอกใช่ในหลวงแบบ so talented in
Many, many areas. Yeah.
ก็แบบปลื้มอะค่ะแล้วเขาก็แบบอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าประเทศที่อื่นไม่มีคือ6 โมงเย็นแล้วทุกคนก็เหมือนแบบ time stop 6 โมงเย็นแล้วทุกคน stand still
Mm-mm. It's amazing.
เพลงตอนเพลงชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าประเทศเดียวในโลกเลยที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้บอกเขาไหมว่าหมายถึงคนไทยถึงรักในหลวงคนนี้มาก
เขาทราบค่ะ เขาว่า70 ปี the longest king, yeah.
Reigning king. Yeah.
And I love how there's so much respect from the Thai people. 'Cause having grown up here, I've come to respect the monarchy as well, and I've learned so much about them. And it's amazing to see a country run so beautifully with a monarchy like that. So it's very respectful.
รู้สึกไงที่เป็นคนไทยที่แบบทำให้แบบให้เขามีใจรักในหลวงของเรา
70ปี ดาว่าเพราะว่า เราคลุกคลีเราเห็นทุกอย่างที่แบบตั้งแต่เราเกิดอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ในทุก memory มันเหมือนเราเห็นเราโตไปเรื่อยๆเราดูท่านทำเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยผูกพัน แล้วเราก็คิดว่าคนไทยก็น่าจะคิดว่าท่านเป็นตัวแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมนะคะที่แบบเราสามารถทำเรื่องเล็กๆให้ทุกคนได้
ถ้าเกิดถามว่าเราจะสานต่ออะไรปณิธานของท่านที่ท่านทำไว้จะสานต่ออะไรบ้าง
ดาว่าเรื่องเดียวเลยเนี่ยที่มันได้ผลกับทุกคนคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เราเป็นนักข่าวเราเป็นนักร้องเราเป็นพิธีกรทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วสังคมมันจะดีอะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ